ใครๆบอกอุ้ยแม่ขาย199 200อะไรก็ขายได้บอกว่าไม่ได้หรอกลูกขาดทุนไม่ว่าแต่ว่าลูกต้องอิ่มลูกต้องอร่อยกลับบ้าน จะต้องใช้วัตถุดิบที่ดีของดีเท่านั้นแพงไม่ว่าแต่ต้องใช้ของดีมันก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ยังคงทนอยู่ ต้องเตาคู่ต้องมีซุปกับย่างเนยมันจะแซ่บ3ชั้นย่างต้องนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนูดีนะคะเป็นเจ้าของตอจุ่มหมูจุ่มเนื้อตอต้มโต้รุ่งเตี๋ยวเรือห้วยขวางค่ะ แรกๆเลยเคยเปิดร้านอาหารหลังจากนั้นก็เบื่อประเทศไทยแล้วเราก็ไปเป็นนักร้องทำวงไปอยู่สิงคโปร์ไปอยู่มาเลเซียช่วงโควิดค่ะพอดีกลับมาได้2วันแล้วปิดประเทศก็ไม่รู้จะทำอะไรโดยที่ว่าเราชอบทำอาหารชอบขายอาหารเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่า ตรงที่ตรงนี้พอดีเจ้าเก่าเขาให้เรามาอยากทำไหมตรงนี้เราก็ไม่รู้จะขายอะไรเราทำหมูจุ่มอร่อยปุ๊บเอ้ยขายหมูจุ่มดีกว่าคิดปุ๊บทำปั๊บเลยพอทำเสร็จปุ๊บตั้งแต่วันแรกพอตั้งของปุ๊บลูกค้าเข้าตั้งแต่วันแรกลูกค้าเยอะตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เลย มาจากหนึ่งเราซื่อสัตย์กับลูกค้าไม่ว่าจะวัตถุดิบน้ำปลาเอยซอสเอยน้ำมะนาวเอยทุกอย่างช่วงที่ของแพงผักแพงเราไม่เคยลดคุณภาพของอาหารเลยค่ะจะต้องใช้วัตถุดิบที่ดีของดีเท่านั้นแพงไม่ว่าแต่ต้องใช้ของดีมันก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ยังคงทนอยู่ ต้องเตาคู่ต้องมีซุปกับย่างเนยมันจะแซ่บโต๊ะหนึ่งนี่ต้อง3ชั้นไม่ต่ำกว่า3จาน3ชั้นย่างต้องนี้เลยค่ะไม่มีหมดตลาดห้วยขวางนี่เปิด24ชั่วโมงของเราถ้าหมูหมดคือซีฟู้ดอย่างเดียวเลยลูกๆรอบดึกมาก็จะเจอกุ้งมาแม่ยังไงแม่ก็มีของให้อยู่ตลอดอาจจะน้อยนิดนึงแต่ว่าคุณภาพเท่าเดิม เริ่มแรกๆเปิดใหม่ๆเนี่ย159 บาทหลังๆมาของแพงข้าวยากหมากแพงเราก็เพิ่มมาเป็น169เริ่มจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าเศรษฐกิจแย่เพิ่มมาเป็น189 189ลูกๆก็ยังหนาแน่นอยู่ว่าแม่ทำไมไม่199ไปเลยเราก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอกแม่เอาพออยู่ได้ ฝากร้านหน่อยนะคะตอจุ่มหมูจุ่มเนื้อตอต้มโต้รุ่งตอเตี๋ยวเรือห้วยขวางนะคะอยู่ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย4นะคะหลังพระพิฆเนศค่ะเปิดทุกวันทำการตั้งแต่5โมงเย็นค่ะปิดรับลูกค้าตี 4นั่งได้ถึงประมาณตี 5:30ติดตามได้ในเพจตอเตี๋ยวเรือห้วยขวางนะคะ